อ้ามีตาย potato potato อีคืออีคือสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะผมซัน ARSUM นะฮะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวของกันนะครับระหว่างฝั่งจีนกับฝั่งไทยนะครับนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับทุกคนหรือว่ามาม่านะครับทุกคนนะครับนี่อ่ะเรามาดูกันที่อย่างแรกเลยก็คือขนาดนะครับนี่อันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะครับนี่แล้วก็อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่นะครับเห็นไหมครับอ่าอันนี้ฝั่งไทยอันนี้คือฝั่งจีนนะครับทุกคนครับราคาอันนี้ก็คือหกบาทนะครับก็อยู่ที่ประมาณหกสิบสามกรัมนะครับทุกคนอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทนะครับทุกคนอ่าอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้ากรัมนะครับทุกคนครับอ่าเห็นไหมครับขนาดที่แตกต่างกันนะครับก็ราคาก็จะแพงกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับโอเคอันนี้จะเป็นรสชาติรสหมูสับเนาะทุกคนรู้จักกันดีนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นรสชาติเนื้อผักกาดดองกันนะครับทุกคนครับนี่สองรสชาตินะครับอ่านี่อีกหนึ่งรสนะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ ซุปเนื้อนะครับแล้วก็จะมีกะหล่ำนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติอะไรนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาชิมไปพร้อมๆกันนะครับมาดูกันนะครับว่า หน้าตาข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับและรสชาติอ่ะจะอร่อยไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เรามาแกะจะ รสชาติผักกาดดองนะครับฝั่งของคนจีนนะครับทุกคน แกะแล้วครับโอ้นี่ครับ นี่ครับทุกคน อันนี้ คือรูปร่างของบะหมี่นะครับทุกคน มันจะเป็นรูปกลมๆนะครับแล้วก็สีจะออกเหลืองอ่อนๆนะครับทุกคนครับนี่โอเค ดูข้างในนะครับมีอะไรบ้าง นี่นะครับทุกคนมีซอสสี่ตัวด้วยกันนะครับทุกคนครับคือเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นซอสอะไรนะครับอ่า อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเทศนะครับเช่นไหนพวกผักต่างๆนะครับทุกคนครับน่าจะเป็นผักกาดดองหรือเปล่าไม่ใช่นะทุกคน อันนี้นี่ก็มีนะครับทุกคนครับอ่าสี่อย่างด้วยกันนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะทุกคนครับดูฝั่งไทยกันนะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับก็คือจะมีซอสอยู่สองตัวด้วยกันนะครับก็รูปร่างบะหมี่ก็จะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับทุกคนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับอ่าแล้วก็ซอสก็จะมี สองตัวนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำกันต้มเลยแล้วกันนะครับมา อันนี้จะเป็นรสหมูสับนะครับนี่ครับฝั่งไทยนะครับทุกคนครับนี่ครับก็ จะมี หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนรู้จักกันดีนะครับไม่ต้องสาธยายอะไรมากมายนะฝั่งไทยนะครับ นี่นะครับ เวลากินมาม่านะครับ เวลาบีบใส่นะทุกคน มันต้องใส่อันนี้ลงไปด้วย ใส่ซองลงไปด้วยใช่ไหมครับไม่รู้ว่าทำไมนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอ่าแต่อันนี้เราไม่ใส่นะทุกคน มาฝั่งอันนี้บ้างครับฝั่งจีนนะครับทุกคน อย่างแรกนะครับก็นี่ครับนี่ อันนี้คือ น่าจะเป็นธัญพืชนะทุกคน ก็คือไอ้พวกผักต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับอะไรเนี่ยผงอะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับเป็นผงๆนะครับทุกคน เทลงไปครับนี่ น่าจะเป็นเครื่องปรุงคล้ายๆของคนไทยนะครับทุกคนครับอ่าเห็นไหมครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับอันนี้นะครับเป็นซองสีเขียวๆนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นซองอะไรนะครับทุกคน <coughs> อ๋อมันเป็นผักกาดดองนะครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับทุกคน นี่ครับ มันคือผักกาดดองนะครับทุกคนดูครับอ่า นี่ผักกาดดองนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นซอสแบบ ของคล้ายๆคนไทยนะครับแต่ว่าเป็นของคนจีนเนาะ โอเค นะครับใส่ลงไปครับ นี่ครับเราใส่ให้หมดเลยนี่ครับอ่า ซึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับเครื่องปรุงนี่เยอะมากๆเลยนะครับสี่อย่างด้วยกันนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีประมาณสามอย่างนะครับอันนี้จะมีสองฝั่งเนาะอ่าอันนี้จะมีสองฝั่งนะครับอันนี้สี่อันนี้สามนะครับโอเค มาครับเดี๋ยวเราเทน้ำร้อนลงไปเลยครับ เท แล้วก็เทนะครับ ถ้าอยากให้มันเข้มข้นนะครับไม่ต้องเทน้ำร้อนเยอะนะทุกคน เทนิดเดียวพอนะครับใส่ลงไปปิดไว้ แล้วเราก็ปิดไว้ โอเคนะครับรอประมาณสามนาทีนะครับโอเคทุกคนน่าจะได้ที่แล้วนะครับ อ่าอันนี้ได้ที่แล้วนะทุกคน มันเริ่ม อ่อนตัวแล้วนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับโอเค ส่วนฝั่งนี้ก็เริ่มจะได้ที่แล้วทุกคน มันจะเริ่มอ่อนตัวแล้วเช่นกันนะครับแต่ว่าต้องรออีกสักครู่นะครับ ดูสีนะครับก็สีมาม่าฝั่งนี้นะครับสีของเส้นนะครับฝั่งนี้มันจะอ่อนกว่านะครับส่วนฝั่งนี้มันจะออกเข้มๆหน่อยนะครับขาวๆเข้มๆหน่อยนะครับทุกคนน้ำซุปฝั่งนี้นะครับก็จะออกใสๆนะครับทุกคนครับเพราะว่ามันเป็นรสหมูสับนะทุกคนเห็นไหมครับ น้ำซุปจะออกใสๆนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็น้ำซุปจะออกแบบรสแบบ แดงๆหน่อยนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันเผ็ดหรือเปล่านะครับนี่อันนี้ผมเรียกว่าเป็นรส หมูผักกาดเอ้ยเนื้อผักกาดดองด้วยกันนะครับไม่ใช่หมูนะครับเป็นเนื้อผักกาดดองนะทุกคนซึ่ง มันมีกลิ่นผักกาดดองนะครับทุกคนอันนี้ อ่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นรสชาติกลิ่นที่เราคุ้นเคยนะครับโอเคโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากฝั่งของคนไทยก่อนเลยนะครับเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยคุ้นตากันดีนะครับก็คือรส มาม่ายำยำรสหมูสับนะครับโอเคมา กลิ่นก็หอมนะครับก็คุ้นเคยนะครับกินมาบ่อยนะครับกินประจำเลยนะครับเวลาที่วันหวยออกนะครับหรือว่าวันที่สิ้นเดือนนะครับกินประจำเลยครับ อืม เค็มนะครับทุกคนก็รู้ดีนะครับว่ารสหมูสับเป็นรสที่เค็มนะครับถ้าเกิดว่าใส่น้ำน้อยนะครับ ส่วนเส้นนี่ก็ออกรสชาติแบบ เค็มๆนะครับ แล้วก็ เหนียวนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝั่งของกินกันดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งนะครับ ผมก็ไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกันนะครับ เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกนะครับ นี่ครับ หน้าตา กลิ่นนี่คือใช้ได้เลยนะครับกลิ่นผักกาดดองเลยนะครับ ทุกคนครับ มาครับ เดี๋ยวเราขอชิมน้ำซุปกันก่อนนะครับ อือหือใช่เลยครับทุกคน เปรี้ยวครับ เพราะว่ามีผักกาดดองนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาชิมเส้นกัน เส้นฝั่งนี้นะครับ ก็จะออกรสชาตินุ่มกว่านะครับ แล้วก็ มันนัวกว่านะครับ ทุกคน ก็คือนัวกับคนไทยนะครับ เส้นจะไม่เค็มนะครับทุกคนนะครับ ฝั่งนี้เค็มนะครับ ถามว่ารสชาติแบบนี้ คนไทยกินได้ไหม ผมรับประกันเลยนะครับ ว่ารสชาติแบบนี้ คนไทยกินได้แน่นอนนะครับ ง่าย คนไทยกินได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ คนไทยบางคนต้องชอบแน่นอนนะครับ กับรสชาติแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้บางคนอาจจะไม่ชอบเลยนะครับ ก็คือรสหมูสับนะครับ ก็มันเป็นรสที่จืดๆเค็มๆนะครับ แต่ถามว่าสองอย่างนี้ผมชอบไหนมากกว่า ผมชอบอันนี้นะครับ ก็คืออร่อยดีนะครับทุกคนครับ นี่ครับ คือแบบ อร่อยอ่ะ ขอยดน้ำซุปไม่ใช่ ขอซดน้ำซุปก่อนนะครับ โอ้ อีตายอีตาย โอ้ potato potato โอ้คือคือ โอเคนะครับ คือมันอร่อยนะทุกคน คือแบบผมชอบอ่ะ คือ ดูดิ เส้นนะถึงมันแบบ ดูเหมือนจะจืดอะแต่คือ อร่อยกว่าเยอะเลย อืม มันต่างกันรสชาติอะต่างมากๆ อันนี้เค็ม อันนี้ ส้ม ส้ม เออ เปรี้ยวอะเปรี้ยวอะส้มนะครับ เพราะว่ามีผักกาดดองไงถึงได้ส้มเปรี้ยวๆ อืม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซองของมันนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้จะมีรูปผักกาดดองเนาะ แล้วก็จะมีเนื้อนะครับ ก็สามารถหาซื้อกินกันได้นะครับ ตามเว็บไซต์หรือว่าตามตลาด ของคนจีนหรือว่าตลาดยูนานนะครับ ที่คนจีนอาศัยอยู่เยอะๆนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ประมาณ สามสิบบาทนะครับ ก็ไม่เท่าทาโร่ปลาเส้นก๋วยเตี๋ยวปลาเส้นนะครับ สามสิบเก้าบาท อย่า <laughs> ไปพูดถึงเลยครับ โอเค คือรสชาติอร่อยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคน ผ่านอยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ อร่อยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ โอ้ยตายตาย โอ้สุดย โอ้ยคืออีคือ